ข้อหนึ่ง ชานนท์สูง หนึ่งจุดหก เมตร ในขณะที่เงาของตึกหลังหนึ่งยาว สิบสองจุดห้า เมตร เขาวัดความยาวของเงาของเขาที่ทอดไปตามเพิงได้ยาว หนึ่งจุดสามสาม เมตร ดังรูป จงหาความสูงของตึก นี่คือรูปนะ สิ่งที่เขาให้หาคือความสูงของตึก ก็คือตรงส่วนนี้ ความสูงของตึก นี่คือสิ่งที่โจทย์ต้องการหา ทีนี้ดูจากตรงนี้ก็ใช้หลักสามเหลี่ยมคายใช่ปะ ตรงนี้ก็ตั้งฉาก ตั้งฉาก ถ้าอันนี้เป็นมุมจุด นี่ก็เป็นมุมจุด พอดูแล้วมันเป็นด้านที่สมในกัน ทีนี้เราก็มาตั้งอัตราส่วนเลย ก็คือเอารูปใหญ่ตั้งส่วนรูปเล็กนะ ก็คือมุมเอาด้านตรงข้ามของมุมที่สมในกันอะตั้งส่วนกัน ก็เป็นให้อันนี้สิ่งที่ต้องการหาคือด้าน x ตรงข้ามมุมจุดรูปใหญ่คือ x ตรงข้ามมุมจุดรูปเล็กคือ หนึ่งจุดหก อันนี้ให้เป็นมุมถูกแล้วกันด้านที่มุมที่เหลือ ก็คือตรงข้ามมุมถูกรูปใหญ่ สิบสองจุดห้า ส่วนตรงข้ามมุมถูกรูปเล็กคือ หนึ่งจุดสามสาม เพราะฉะนั้นคิดเลขออกมา x จะเป็น สิบสองจุดห้า คูณ หนึ่งจุดหก ส่วน หนึ่งจุดสามสาม จะได้ค่า x ออกมาเท่ากับ สิบห้าจุดศูนย์สามเจ็ดศูนย์สามแปด ก็ปัดเลขออกมาเป็น สิบห้าจุดศูนย์สี่ เมตร เพราะฉะนั้นสรุปว่าเขาถามว่าค่า x ก็คือจงหาความสูงของตึก เพราะฉะนั้นเราก็สรุปว่าค่า x ก็คือค่าความสูงของตึกที่เราต้องการเลยใช่ไหมไม่ต้องแปลง เพราะฉะนั้นความสูงของตึกคือสิบห้าจุดศูนย์สี่ เมตรโอเค ข้อนี้นะ ก็ดูว่าตรงไหนรูปไหนที่มันคล้ายกัน แล้วก็เอามาอัตราส่วนกัน แล้วก็แก้สมการออกมา โอเคค่ะ